สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตานะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรายสัปดาห์นะครับ ตั้งแต่ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ ไปจนถึงวันที่ อ่า ดูปฏิทินนะ สามสิบ มิถุนายนนะครับ ว่าดวงชะตาของคุณในช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ คือช่วงเดือนมิถุนายนในอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปเนี่ย นะครับดาวศุกร์ดับ เออ คุณเป็นอย่างไรกันบ้าง มีเหตุการณ์เรื่องราวอะไรเกิดขึ้นไหม นะครับ ถ้าไม่มีก็ถือว่าดีไปนะ เออ ในดวงชะตาของคุณนะ แต่บางคนก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสุขภาพร่างกาย ความรักต่างๆนานาก็ไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ จะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับ บุญกุศลที่จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ในดวงชะตานะครับ เออ และในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมีดาวซึ่งย้ายราศีสองดวงนะครับ ก็จะมีดาวพระเกตและดาวพุธเดินมนนะครับ พระเกตย้าย สิบแปด มิถุนายน หกเจ็ด เวลาตีสี่สี่สิบหกนาทีนะครับ ย้ายเข้าสู่ ราศีมังกรนะครับ แล้วต่อมาดาวพุธเดินมนนะครับ การเดินมนหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอ ช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้าง นะจังงัง เออ ไม่รู้จะเดินไปจังไดนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีสามสี่สิบสี่นาที ดาวพุธนี้มนเข้าสู่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนพระจันทร์ พุธกับจันทร์เป็นดาวคู่มิตรแห่งเจ้าเสน่ห์นะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎดีนะ กับราศีมังกรเนี่ยก็จะมีคนมารักมาชอบ นะครับ ส่งผลในทิศทางที่ดี นะ เออ มีเสน่ห์ไม่ธรรมดาก็ขอให้ร่ำรวย ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ที่จะดูดวงชะตาเสริมดวงนะครับ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ในดวงชะตาในสัปดาห์นี้เนี่ยนะ เออ ถือว่าดวงคุณก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ นะ ใครมีปัญหาอุปสรรคบ้าง แต่คุณก็สามารถผ่านพ้นได้ นะครับ แต่ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็ถือว่าดีอย่างต่อเนื่องนะ แต่ก็เอ๊ะนะ มันจะมีใครมาคอยขัดขวางคุณเนี่ย นะครับ กันท่ากันทางคุณอันเนี้ย ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับ ดวงชะตาคุณด้านการงานดีสมหวัง การเงินก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง นะครับมีคนคอยจับจ้องจับจ้องมองคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะชาวราศีมังกรเนี่ยถ้าด้านการเงิน บัญชีรายรับรายจ่ายคุณต้องดูให้ดีนะครับอย่าพลาดในเรื่องของความรักเนี่ยคุณมีเกณฑ์ตกใจหมดเลยคุณมีโอกาสที่ดีนะครับโชคลาภและความสำเร็จ นะใจเย็นๆนะครับความรักของคุณเนี่ยนะบางคนก็เกิดความทุกข์นะครับแต่เสาคุณย้ายไปแล้วใจเย็นๆเดี๋ยวคุณก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในไม่ช้าของคุณ นะครับรวมถึงในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆด้วยนะ เพราะอิทธิพลดาวเกตก่อนย้ายเนี่ยนะครับเข้าสู่ อ่าวันเกตย้ายเนี่ยสิบแปดมิถุนายนเข้ามาทับกุมลัคนาชาวราศีมังกร คือถ้าดูจากดวงชะตาของคุณเนี่ยที่อาจารย์คำนวณหลายศาสตร์ นะครับระบบสุริยยานะระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวนะครับเอ่อนู่นนี่นั่นเนี่ยอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะ ก็ถือว่าดวงคุณช่วงมิถุนายยังมีอุปสรรค ช่วงกะ มิถุนากรกฎาช่วงกรกฎามีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อมิถุนากรกฎาสิงหากันยาสิงหากันยาช่วงนี้คุณจะสมหวัง นะครับคุณหวังเงินร้อยล้านได้เงินร้อยล้านอ่ะเออเอาง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมายในดวงชะตาของคุณนะครับ แล้วก็ ดวงคุณเนี่ยจะพอดาว เกตเนี่ย นะเกตย้ายสิบแปดเข้ามาทับกุมลัคนาคุณเนี่ยถือว่าดีนะ คุณจะฝันแม่น เป็นคนมีเซนส์ลางสังหรณ์แคล้วคลาดปลอดภัยในทิศทางที่ดีคุณควรเลยทำพิธีรับส่งเทวดาดาวพระเกตคุณต้องทำรับ เพราะดาวท่านมาทับกุมลัคนาเนี่ย นะครับส้มเก้าลูกธูปเก้าดอก นะครับพวงมาลัยน้ำอะไรแล้วแต่คุณเลยนะครับจุดธูปไหว้ในหิ้งพระเป็นมงคล นะตั้งนะโมสามจบก็ดาวเกตย้ายช่วงเนี่ยตีสี่ สี่สิบหกเนี่ยนะครับคุณไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมาตื่นขนาดนั้นนะ วันที่สิบแปดพระอาทิตย์เบิกอรุณถือว่าเป็นมงคลทั้งนั้นไหว้ได้เลยนะครับแล้วแต่คุณเลิกสะดวกทั้งวันอาจารย์บอกว่าดีคุณก็ดีนะครับไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดใครทำพิธีรับส่งเทวดาพระเกศคุณจะสมหวังสมความปรารถนาในช่วงระยะเวลาสองเดือนต่อจากนี้หรือสมหวังนะครับภายในเก้าวันไปเลยหรือสมหวังตั้งแต่วันนี้ <laughs> เอาไปเลยให้อย่างเต็มที่ นะในดวงชะตาของคุณ โอเคนะครับแล้วก็ต่อมาดาวพุธนะพุธนี้ก็จะเดินมนเนี่ยในวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พุธมนเนี่ยมาเล็งลัคนาชาวราศีมังกรนะครับ พุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพอาลีอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีเข้ามานะให้ต้องแก้ไขนะครับต่อไปแต่คุณก็จะมีความสำเร็จเข้ามาด้วยเช่นกัน นะก็ขอให้คุณเนี่ยทำให้ดีที่สุดนะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยมักจะอยู่ทางไกลในดวงชะตาของคุณ นะแต่คุณก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นเนี่ยได้เป็นอย่างดีคุณมีโอกาสที่ดีนะครับในเรื่องของทรัพย์สินบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยอยู่แล้ว ของชาวราศีมังกรนะแต่ว่าให้ดูในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีนะครับ คำพูดคำจาต่างๆคุณก็มีโอกาสหาเงินได้ นะแต่ว่าดวงคุณมีเกณฑ์การจ่ายภาษีเนี่ย แสดงว่าต้องได้สิ เอาอย่างนี้การเงินของชาวราศีถ้าดูเรื่องเงินอย่างเดียวนะ คุณจะดีเรื่องเงินเนี่ยยี่สิบห้าเป็นต้นไปเลยยาวเลย แสดงว่าได้เงิน ได้เงินนะครับสมหวัง นะโอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้งของชาวของชาวราศีมังกรนะ เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ